กล้ามโควิด ได้ไหมได้ไหม ซิกแพค <laughs> ซิกแพคยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ช่วงโควิดมาเนี่ยชีวิตพี่นะทำงานทุกวันก็คือจันทร์ถึงอาทิตย์เสียมวลกล้ามเนื้อไปบางส่วนเพราะว่างานหนักขึ้นมากพักผ่อนน้อยลงว่าแต่ว่าก้าวข้ามผ่านทั้งหมดนี้ยังไงให้เราสามารถที่จะมีปีใหม่ที่หุ่นดีวันนี้ได้เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยครับ แนวทางในการเอาตัวรอดจากช่วงโควิดของพี่เนี่ยคือต้องบอกก่อนช่วงที่เป็นช่วงล็อกดาวน์ใช่ป่ะโอ้มันมีการปิดยิมใช่ไหมครับต้องอยู่แต่ในบ้านอะไรเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเราไม่ได้ยก weight เนี่ยมวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะแต่พละกำลังอ่ะมันค่อยๆตกลงก่อนปีใหม่นะครับปีที่แล้วเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้พี่ bench press 115 โลได้1ครั้งแล้วก็110 โลได้2ครั้งด้วยน้ำหนักตัวประมาณ80 กิโลซึ่งตอนนั้นเราก็แบบกำลังจะดันขึ้นมาละกำลังแบบคิดว่าจะทำได้120 กิโลใช่ไหมแต่ว่าปีนี้นะครับพอโควิดมาปุ๊บทุกอย่างพังทลายก็คือเอาเป็นว่าเหมือนเริ่มยก weight ใหม่นะครับในช่วงนั้น body ก็จะกล้ามเล็กลงต้องเข้าใจครับว่าชีวิตคนเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่แบบงาน lean การ bulk ใช่ไหมครับมันมีงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยน้องๆหลายคนเนี่ยกำลังเรียนหนังสืออยู่วางแผนอนาคตอย่างไรน้องๆที่ทำงานเนี่ยบางคนมีงานทำอยู่งานก็หนักขึ้นใช่ไหมครับบางคนเนี่ยกังวลใช่ไหมครับว่าทำไงให้อนาคตดีขึ้นนะวันนี้เนี่ยพี่จะมาขอเล่าให้ฟังว่าคติใหม่ของปีนี้เลยนะคือ do what you can นะครับเราทำในสิ่งที่เราทำได้หาสิ่งที่มันใกล้ตัวทำอย่างพี่ก็ออกกำลังกายในห้องจนพอเปิดล็อกดาวน์มาเนี่ยก็เริ่มยก weight ใหม่นะครับเริ่มกลับมายก weight ได้มากขึ้นก็หวังว่ากล้ามจะกลับมานะครับแต่ว่าเราก็ต้องคาดหวังให้มันตรงประเด็นด้วยนะว่ากล้ามจะกลับมาแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับการกระทำของเราสำหรับปีหน้าพี่จะเล่าให้ฟังว่าส่วนตัวของพี่นะพี่คงไม่ bulk ไม่ lean 100% นะครับแต่ใช้คำนี้โจทย์ของพี่คือทำไงให้พี่ทำงานได้หนักขึ้นอึดขึ้นรวยขึ้นโดยที่กินเยอะแล้วออกกำลังกายหนักได้พี่ไม่แคร์ว่าพี่ต้อง lean หรือพี่ต้อง bulk แต่พี่ขอแค่ว่าพี่กินเยอะขึ้นแล้วออกกำลังกายได้หนักขึ้นมีความสุขกับการใช้ร่างกายให้สุขภาพของเราแล้วร่างกายของเราเนี่ยมันดีพอที่เราจะสามารถทำงานได้น้องๆคนไหนที่ดู episode นี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยพี่เป้าหมายเนี่ยมันใช่เลยอะคนเราไม่ได้มีแค่กล้ามหรือไม่ได้มีแค่ซิกแพคมันมีการเจริญเติบโตเชิงอาชีพด้วยถ้าเห็นด้วยนะครับเม้นมาเลยแก๊งคอมเมนต์บอกว่าเห็นด้วยครับกด1มาก็ได้นะทำให้เราเนี่ยคาดหวังให้ถูกต้องไงว่าเราจะออกกำลังกายยังไงแล้วเราจะกินยังไงบ้างของพี่นะตั้งเป้าไว้เลยปีหน้าพี่เอาท่าเดียวพอ bench press พี่อยากทำ120 โลให้ได้เหมือนสมัยพี่แบบยังเป็นวัยรุ่นตั้งเป้าไว้สัก5ครั้งเป็นต้นการที่เราโฟกัสแค่ท่าเดียวเนี่ยมันทำให้ผลลัพธ์เป็นกอบเป็นกำมากขึ้นเทคนิคที่1คือตั้งเป้าหมายเป็นโฟกัส1อย่างก็พออย่าง bench press หนักๆท่าเดียวพออย่าไปโฟกัสว่าสมมติถ้าเรายิ่งต้องมีภาระเยอะใช่ไหมต้องไปโฟกัส bench press squat deadlift ให้หนักทุกท่าเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสียโฟกัสได้นะครับที่สำคัญเลยผลลัพธ์ที่ได้มามันอาจจะช้าดังนั้นเนี่ยโปรแกรมออกกำลังกายของพี่วนเวียนอยู่กับ bench press กับเล่นกีฬาอย่างปีหน้าเนี่ยพี่ก็ตั้งใจว่าเล่น BJJ มากขึ้นปกติพี่ได้ซ้อมน้อยมากเพราะว่างานยุ่งใช่ไหมก็บริหารเวลาให้เราได้ bench press กับเล่น BJJ นะครับเอาแค่2อย่างพอที่เหลือเนี่ยเรื่องการกินน้องๆหลายคนเนี่ยเวลาพูดถึง bulk เนี่ยเราจะนึกถึงแบบอาหารที่มันแคลอรี่สูงๆใช่ไหมพี่เปลี่ยนใหม่ bulk ด้วยสลัดนะครับ bulk ด้วยการกินสลัดกินไก่ปั่นกินของดีๆเยอะๆจะคงไม่ได้แบบกล้ามขึ้นเร็วอะครับพี่คิดว่าปีหน้ากล้ามพี่คงไม่ได้ใหญ่กว่านี้เท่าไหร่แต่ว่าพี่จะแข็งแรงกว่านี้เยอะความอึดในการทำงานอย่างเงี้ยทีมงานพี่ก็คาดหวังใช่ไหม เขาก็ตอบว่าใช่อะนะครับ <laughs> ว่าพี่ต้องมาทำงานแล้วพี่ต้องแบบไม่ง่วงต้องทำงานได้ 7 วันนะครับก็เป็นความคาดหวังหนึ่งที่เราในฐานะคนทำงานก็แบกรับนะครับตรงนี้ไว้น้องๆหลายคนพี่เชื่อว่าอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวไหมหรืออาจจะต้องหาตังค์ส่งให้ที่บ้านนะครับเราต้องแบกรับความฝันของเราไว้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ดังนั้นแนวทางต่างๆ ถ้าน้องๆอยากดูรายการต่อๆไปของปีหน้าที่ Fit Junction นะจะบอกเลยบอกว่าพี่จะเน้นเรื่องโภชนาการเยอะมากเพราะโภชนาการเนี่ยยิมปิดน้องๆก็ทำได้เห็นด้วยไหมนะครับแล้วโภชนาการมีอะไรให้เราเรียนเยอะมากนะครับถ้าชอบกดติดตามแล้วก็ดูทุกตอนนะครับ Fit Junction ปีหน้าเจ๋งแน่ๆส่วนเรื่องออกกำลังกายเนี่ยพี่จะเน้นไปที่เรื่องของ movement ทักษะในการเคลื่อนไหวร่างกายและสอน anatomy มากขึ้นสอนเข้าใจง่ายเอามาปรับใช้นะครับแล้วก็ลงลึกมากขึ้นมีงานวิจัยมาเล่าให้ฟังแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับคือรายการของปีหน้าเนี่ยพี่อยากให้มันมาเป็นแบบสนิทกันมากขึ้นพี่จะอาจจะไปต่อยมวยนะครับไปเป็นกระสอบทรายให้คนนู้นคนนี้เขาต่อย
ถ้าอยากเห็นพี่ฟ้าต่อยแฮชแท็กเข้ามาบอกว่าพี่ฟ้าเป็นกระสอบทราย
เพื่อให้เราได้เจอกันบ้าง แล้วก็ Meet and Greet นะครับปี 2021 เนี่ยมี Meet and Greet แน่ๆนะครับติดตามชมเลยว่าจะไปเจอกันที่ไหนนะครับเพราะปีนี้ก็มีไปแล้วแฟนๆถ้าอยากมาเจอพี่ฟ้าก็รอติดตามข่าว ทั้งหมดนี้นะครับก็อยากจะ recap ให้น้องๆฟังว่าปีหน้าเนี่ยเรามีรายการอีกเยอะเลยลงลึกแต่สนุกขึ้นย้ำสองคำง่ายๆเลยครับเพราะน้องๆเนี่ยดูพี่มาหลายปีนะครับเราอยากจะเข้าใจเรื่องของแบบเฮ้ยแป้งมันทำงานแตกตัวเป็นโมเลกุลอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังในแบบที่สนุกที่สุดที่จะทำได้และเข้าใจง่าย ปีนี้เนี่ยเราก็ทำอีบุ๊กไปทั้งหมด 34 เล่มคือมันเยอะมากๆน้องๆที่อยากสนับสนุนช่องเราเนี่ยก็มีช่องทางเยอะแยะมากมายที่จะอุดหนุนอีบุ๊กของเราได้ ราคาถูกสุดก็คืออีบุ๊กจับต้องได้ง่ายมากอ่านแล้วเอาไปทำรับรองว่าได้ผลนะครับหรือจะมาเรียนกับเราก็ได้ใครอยากเป็นเทรนเนอร์อยากที่จะสร้างอาชีพจากสิ่งที่ตัวเองรักนะครับมาเรียนกับพี่เดี๋ยวพี่จะพาไปนะครับไม่ได้เป็นคอร์สออกกำลังกายหรือว่าคอร์สที่สอนเรื่องของจิตวิทยาในการเป็นเทรนเนอร์เดี๋ยวปีหน้านะครับจะมีคอร์สแนวนี้มาเยอะมากอีบุ๊กเนี่ยมาอีกหลายเล่มเลยนะครับตอนนี้ทีมงานก็ work hard นั่งผลิตกันอยู่มีการ์ตูนสุดท้ายก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่ติดตามกันมาตั้งหลายปี ความรู้ของเราน่าจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนถึงจุดที่อยากจะแบบรู้อะไรมากขึ้นนะครับก็ขอสัญญาว่าจะเอาความรู้ใหม่ๆเจ๋งๆมาให้เยอะมากตอนนี้พี่เรียนหลายคอร์สมากเลยนะครับเรียน cert ของโภชนาการเนี่ยประมาณ5 cert ด้วยกันพร้อมกันนะครับผ่านไป2 cert ละไม่ว่าจะเป็นเรื่องโค้ชโภชนาการเป็นเรื่องของพวก plant based มันใหม่ๆที่มันเจ๋งๆนะครับจิตวิทยาตอนนี้กำลังเรียนอยู่ ถ้าเกิดว่าเรียนแล้วมันสนุกตรงไหนเนี่ยพี่จะเอามาทำ content ให้ฟังงานวิจัยใหม่ๆเกี่ยวกับโภชนาการนะครับงานวิจัยใหม่ๆเกี่ยวกับการออกกำลังกายสัญญานะครับว่า content ของเราจะลึกขึ้นแต่สนุกนะครับเข้าใจง่ายๆถ่ายกันเป็นกันเองแบบนี้ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆแล้วก็ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ3 2 1 หุย <laughs> ทุกคนครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ปี 2021 นะมีอะไรดีๆมาฝากเยอะมากนะครับปีนี้ก็ขอให้ทุกคน do what you can นะครับมีอุปสรรคอะไรในชีวิตทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้นอนไม่พอไปกินให้ดีนะครับกินไม่เป็นก็ไปนอนให้พอออกกำลังกายไม่เป็นก็ฝึกในสิ่งที่ตัวเองทำได้เอาเรื่องง่ายๆก่อนเดี๋ยวปีหน้าเจอกันนะครับจะมีอะไรเจ๋งๆเยอะมากขอบคุณมากๆแล้วเจอกันใหม่สวัสดีปีใหม่ครับ